ตลอด ยี่สิบห้า นาทีนี้คุณจะได้พบกับ สิ่งที่คุณอยากรู้ และเราอยากให้คุณรู้ โดยผู้ดำเนินรายการฝีปากกล้า ไอซ์ ถามวัฒน์สุทธิพงศ์ เพราะนี่คือรายการ ไอ ซี ยู
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ ไอ ซี ยู รายการที่มีความเชื่อเหลือเกินนะครับ ว่าคุณผู้ฟังอยากรู้อะไรต้องได้รู้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบกับไอซ์ถามหมอสุทธิพงษ์ในเวลาเย็นๆแบบนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุ ที เอ บี Radio ซึ่งสามารถติดตามรับฟังได้หลากหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช อาร์ เอ ดี ไอ โอ ดอท ที เอ บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ไซต์เดินข่าวสารความรู้ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ยูทูบ ดอท คอม และแอปพลิเคชัน ที เอ บี สอง Read Mobile <coughs> ยังเหมือนเดิมเนาะ ยังเหมือนเดิมกับการที่เราก็ยังเรียก ที เอ บี สอง Read Mobile Tap to Read นะครับผม ซึ่งตอนนี้ เอ๊ะ ปรบมือก่อน ปรบมือก่อน ปรบมือให้กับทีมพัฒนานะครับ เขาได้มีการอัปเดตนะครับผมในส่วนของแอปพลิเคชัน ให้ สามารถติดตามรับฟังนะครับ ที เอ บี Radio เนี่ยได้สองฝากฝั่งระบบแล้วนะครับ ทั้ง อ่า iOS และ Android นะครับผม ซึ่งกระบวนการใดๆก็ตามนะครับผมยังคงเหมือนเดิมนะครับผม เพิ่มเติมก็คือผมจะต้องพูดให้หมดนะครับว่าดาวน์โหลดตรงไหนล่ะลูก <laughs> สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับผมก็ ในฝั่งของ Apple นะครับผมในฝั่งของ iOS เนี่ยเราก็ไปที่ App Store นะครับผม App Store ถ้าเกิดไม่มีการโยกย้ายไปไหนเมนูนะครับก็จะอยู่หน้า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 ที่หนึ่งจากสองนั่นแหละนะครับหน้าที่หนึ่งจากสองนั่นแหละ <laughs> ก็ก็ที่ใจ iPhone โดยมากนะครับ ถ้าเกิดมีสองหน้าก็จะเป็นหน้าที่หนึ่งจากสอง นะครับอ่ะนะครับก็ไปเอ่อดาวน์โหลดได้ที่ App Store นะครับผมไปเอ่อตรงช่องค้นหานะครับผมถ้าหาช่องค้นหาไม่เจอก็ไปตรงค้นหาตรงด้าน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 ล่างขวามือนะครับอ่ะเสร็จแล้วเราก็ไปค้นหาชื่อแอปนี้ได้เลยนะครับ ที เอ บี สอง อาร์ อี เอ ดี นะครับผม Tap to Read ไปหาได้เลยนะครับผมก็พอเรากดติดตั้งเสร็จสับปุ๊บปั๊บแล้วนะครับ เสร็จสับเสร็จสับปุ๊บปั๊บนะครับผมแล้วอ่าก็ไป ลงชื่อเข้าใช้ด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่เราเนี่ย นะครับได้ไปลงทะเบียน นะครับกับทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับใส่รหัส โอ ที พี เสร็จแล้วก็ ล็อกอินด้วย Facebook หรือ Google ก็ได้นะครับผม ส่วนในฝั่งของ Play Store นะครับผมก็เช่นเคยนะครับผมไปช่องค้นหานะครับแล้ว พิมพ์ว่า ที เอ บี สอง อาร์ อี เอ ดี เช่นกันนะครับผมแล้วก็ไป <coughs> ติดตั้งนะครับผมแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้เหมือนกับทาง Apple เลยนะครับ เออเราควรจะต้องมีวิธีในการเอ่อพูดให้ให้ให้มันกระชับแล้วก็ให้มันเป็นบทเป็นบาทอะไรนิดนึงไหมฮะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอไปปรับปรุงนะไอ้ตรงจุดจุดนี้เนาะที่เราอาจจะยังแบบว่าพูดแบบ อ่าดูกระท่อนกระแท่นดูใดๆก็ตามนะครับซึ่ง เอ่อบอกตรงๆว่าตรงบทตรงเนี้ยไม่ได้ไม่ไม่ได้เตรียมไม่ได้เขียนอะไรทั้งนั้นนะครับ <laughs> ก็เว้ากันซื่อๆเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้มาตามสัญญานะครับก็มาพูดในเรื่องของ การทำพอดแคสต์การทำรายการวิทยุในเนื้อหาของเรื่องในเนื้อหาเรื่องการตัดต่อนะครับ ตัดต่อตัดต่อก็มีความสำคัญนะคุณ ตัดต่อเนี่ยถือว่าเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าคุณตัดต่อไม่ดีคุณใส่ เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ หรือใดๆก็ตามที่มันไม่ดีก็เหมือนกับเป็นการฆ่าพิธีกรซึ่ง ขอหายใจเข้าลึกๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่หายใจก่อนเนี่ย แน่นอนนะฮะอาจจะมีการพรุสวาจาอะไรขึ้นมาซึ่ง เออ มันอาจจะไม่ดีอาจจะส่งผลที่ไม่ดีต่อทั้งรายการและก็ทั้งพิธีกรนะ คือ เราเคยมีประสบการณ์เนาะ ทำพอดแคสต์ให้กับชาวบ้าน นะฮะชาวบ้านไหนไม่รู้นะครับอย่าไปสนใจเขา นะเอาเป็นว่า <coughs> ชาวบ้านชาวบ้านระแวกนั้น นะครับชาวบ้านระแวกนั้นเขาได้ นำเราเนี่ยไปเป็นหน้าเป็นตาเออให้กับรายการของเขาแล้วทีนี้ อ่าเขาก็มีการตัดต่อเอ่อซึ่งเอ่อ ต้องต้องบอกตามตรงว่า มันล้วนแล้วแต่เป็นการฆ่าพิธีกร จริงๆครับฆ่าพิธีกรไม่พอบางทีแอบฆ่า แขกรับเชิญ ซึ่งบอกตามตรงนะถ้าเป็นทีมเวิร์กจริงๆถ้าเป็นทีมงานที่ เอ่อที่ดีนะครับมันจะต้องมีการพูดคุยกันมีการ ทำอะไรใดๆก็ตามที่มันต้องเป็นการแบบส่งเสริมเป็นการส่งเสริมกัน นะครับ เอ่อ แล้วเอาจริงๆแล้วคือ เอาจริงๆแล้วก็คือว่าเอ่อ ไอ้ตัว ตัวตัวกระบวนการทั้งหลายเหล่านี้ครับมันจะต้องมีมันจะต้องมีการมีมีมีแผน <coughs> มีแผนขึ้นมานะครับโอเค พิธีกรในสัปดาห์นี้จะต้องพูดอะไรมันจะต้องมีการร่างมาเป็นแผน นะครับซึ่ง เอาจริงๆปะไม่มีใครสอนข้าพเจ้าให้ทำแต่ ข้าพเจ้าทำเสมอ ว่าเราจะมีเนื้อหาประมาณนี้นะคืนประมาณนี้นะคืนที่เราจะพูดกันหนึ่ง สอง สาม สี่ตึ๊กตักตึ๊กตักอ่านะครับ เอ่อ แล้ว อ่ะมันก็ต้องมีการเขียนต่อว่า สุดท้ายแล้วอ่ะไอ้ที่เราพูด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 กันมาเนี่ย เราจะเอาเนื้อหาอะไรกันบ้าง นะครับซึ่ง <coughs> อันนี้บอกตามตรงว่าเราไม่ได้เขียนแต่ว่า ทางทางทีมงานนะครับทางทีมงานเนี่ยก็ไม่ได้มีการแบบว่าทำขึ้นมาว่าเฮ้ยเออเรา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 จะ เราจะดึงดึงเฉพาะเนื้อหานี้นะเราจะขยี้กันเนื้อหานี้นะ อะไรแบบนี้นะครับก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันสรุปคือ ทีมงานนั้นไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเลยสุดท้ายนะครับโดยเฉพาะในช่วงของแบบว่า ช่วงปลายซีซั่นนะครับของรายการนั้น <coughs> ก็ปรากฏว่า เอ๊ะทำไมเสมหะมัน <coughs> เสมหะเต็มคอผมนะเดี๋ยวนะฮะอ่ะนะฮะน่าน่าน่าจะได้อยู่ เอ่อปรากฏว่าในปลายซีซั่นนั้นนะบอกตรงๆเละเทะไม่มีชิ้นดีนะแต่คือประเด็นคือเราอ่ะจัดรายการไว้ให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวัตถุดิบมีพร้อมใดๆก็ตามนะครับ แล้วแต่เขาจะไปตัดต่อนะครับปรากฏว่า โอ้โห คือเขาไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีการแบบว่าพูดคุย นะครับ ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรเลยนะครับไม่ได้มีการ ไม่ได้มีการแบบว่า เออ เขาเรียกว่าไม่ได้มีการแบบ จัดการใดๆก็ตามเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ รายการให้มันเรียบร้อยนะครับก็จะ ถ้าเกิดมีใครเคยฟังรายการของไอซ์เนี่ยนะก็ ต้องบอกเลยว่าจะเจอจะเจอรายการหนึ่งนะครับในในฟีดของ Facebook ก็ไปหาหาเอาเถอะนะครับโดยเฉพาะในช่วงของกลางกลางเดือนกันยายนเนี่ย คุณจะเจอแผลฉกาจฉกรรจ์มากๆเลย นะครับผมเอ่อบางทีจะได้ยินเสียงว่าเราหันไปคุยกับทีมงาน เราจะเอารายการอะไรต่ออ่า เป็นต้นนะครับผมซึ่ง เออต่อให้จงใจหรือไม่จงใจไม่ควรใส่นะลูกนะครับผม อ่านั่นคือประสบการณ์ของไอซ์ <laughs> ต้องเบรกตัวเองไว้ก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวจะพูด ลากเลื้อยเยอะยาวกันไปนะ เออทีนี้มามาพูดกันก่อนนะครับว่า หัวใจสำคัญของการตัดต่อมันมีอะไรบ้างนะครับผม แน่นอนนะครับความถูกต้องต้องมานะความถูกต้องหมายถึงว่า เนื้อหาที่เราพูดเนี่ยมันมีความถูกต้องนะมันเป็นความจริงด้วยนะ มันเป็นสิ่งที่มันจะไม่ไปกระทบกระเทือนใครๆก็ตาม นะครับทั้งในกายวาจาใจนะเจตนาใดๆอะไรก็ตาม นะครับความถูกต้องต้องมานะครับความชัดเจนต้องมีนะครับไม่ใช่บอกว่าอะไรอ่ะ เสียงเสียงเบาใช่นะหรือ เอ่อคนนึงเสียงเบาเอาคนนึงเสียงดังกบเสียงกันไปกันมา พูดแซงกัน จนฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมก็ต้องก็ต้องตัดออกนะบางทีบางครั้งก็ต้องยอมตัดออก นะครับ แล้ว เออพูดถึงปัญหาเรื่องการพูดแซงนะครับ <laughs> ก็ไม่ใช่แค่ตาบอดนะ รายการหลายๆรายการก็ชอบจังเลยนะที่บอกว่าพิธีกรเนี่ยก็พูดแซงกันไม่รู้จักคิวไม่รู้จักอะไรนะครับผมก็ฟังแล้วก็ปวดหัวดี นะครับ ก็เอ่อจะบอกว่า ในฝั่งฝั่งของตัดต่อบางทีก็ต้องเตือนเตือนเตือนพิธีกรด้วยนะว่า กรุณาอย่าพูดแซงกันนะลูกฟังไม่รู้เรื่องนะครับตัดลำบากนะคุณนะอันเนี้ยแหมอยากจะชวนน้องชายของผมมามาพูดคุยจังเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของการตัดต่อเนี่ยเออเดี๋ยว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 ผมจะไปเดี๋ยวผมจะไปเอ่อไปนั่งคุยในฐานะของผู้ตัดต่อรายการดีกว่านะครับว่าเออ คุณจะตัดยังไงคุณจะคุณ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 มีเทคนิคในการตัดต่อยังไงบ้างนะครับเอาเอาเอาเป็นว่าเออนั่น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 เดี๋ยวจะไปหาหาคุยกับเอ่อกับ คนที่มีประสบการณ์จริงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปหา พูดคุยกันนะครับเอ๊ะทำไมวันนี้เราพูดจาไม่รู้เรื่องนะครับ อ่าทีนี้นะครับความถูกต้องความชัดเจนมาแล้วนะครับผม ความน่าสนใจก็ต้องมีนะครับผมโหเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่แบบว่า เออแขกรับเชิญคนนึงอ่ะนะซึ่งเป็นน้องชายผมเนี่ยเขาเขาเขาจะพูดได้ดีมากนะครับอ่านะครับ ความน่าสนใจมันมีอะไรบ้างล่ะความน่าสนใจก็คือการที่เราจะดึง เนื้อหาบางส่วน นะครับการที่เราจะดึงเนื้อหาบางส่วนมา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 ชูให้เป็นประเด็นใหญ่ๆนะครับผม การตัดต่อเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สมมุติว่ารายการมีอยู่สามสิบนาทีแต่เราพูดคุยกันโอ้โห เป็นชั่วโมง นะครับทำอย่างไรเออทำอย่างไร นะครับ เออซึ่งเอาจริงเอาจริงๆนะ <laughs> หลังๆวันนี้ไอทำไม่ได้แล้วแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยไอทำได้นะ ให้สิ่งที่มัน พูดกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงตัดให้มันเหลือสักแบบสี่สิบนาทีเคยทำได้แต่เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้ทำยังไงอ่ะเหรอเสียดายมันอารมณ์แบบเสียดายนะครับผมซึ่ง เอ่อไม่ควรทำนะครับไม่ควรทำอย่างยิ่งเอ่อหรือสิ่งสำคัญเลยก็คือ นอกจากที่เราจะชูประเด็นให้มันน่าสนใจแล้วอ่ะบางครั้งบางที เราต้อง ทำยังไงก็ได้ ให้ เอ่อเขาเรียกว่ารีดคำพูดนะครับผมของ ของแขกรับเชิญเนี่ยนะครับให้มันดูมากกว่าพิธีกรนะครับซึ่งแน่นอนกระบวนการตั้งแต่การจัดรายการมันก็ต้องมีแล้วนะแต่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 บางครั้งบางทีอ่ะ พิธีกรเองก็ต้องช่วยช่วยแขกรับเชิญนะครับผมโดยการแบบพูดเยอะพูดแยะพูดเยอะพูดแยะให้นะครับเอ่อแล้วก็ทำเอ่อแล้วก็สุดท้ายแล้วอ่ะแขกรับเชิญเขาก็จะพูดพูดอะไรออกมาใช่ไหม เราเองซึ่งเป็นผู้ตัดต่อก็ต้อง ตัดต่อยังไงก็ได้ให้พิธีกรน่ะนะครับบทบาทน้อยลงไปนะครับผมโดยที่แน่นอนบทเอ่อเราเราอาจจะต้องดูบทด้วยนะครับว่าพิธีกรพูดอะไรแล้วเขาต้องการเอาอะไรที่มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมเราก็แค่ดึงดึงตรงนั้นออกมาแล้วก็เอามาเป็นโพสต์นะครับของของคำถามหรือของใดๆก็ตามที่เขาคุยกับแขกรับเชิญในหัวข้อนี้อยู่ นะครับ ความน่าสนใจนะในเรื่องของ เอ่อการดึงความน่าสนใจของแขกรับเชิญขึ้นมาก็อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันจริงๆความน่าสนใจมันก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ หรือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่า sound ประกอบนะครับผมไม่ว่าจะเป็น sound แบบตึงโป๊ะ sound ดนตรีเป็น background ใดๆก็ตามเพื่อให้เข้ากับรายการ ก็ต้องมี นะครับผม หรือถ้าไม่มี เอ่อก็ต้องเอาอย่างอื่นมาก็ต้องเอาอย่างอื่นมาแซมแน่นอนความน่าสนใจของรายการนั่นก็ด้วยนะครับแล้วก็เอ่อ jingle รายการ jingle รายการก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับรายการในฐานะของคนตัดต่อเช่นเดียวกันนะครับ โอ้ยังมีเรื่องอะไรอีกล่ะ ยังมียังมีตั้งหลายหลายเรื่องซึ่ง เดี๋ยวเราจะนำมาทยอยพูดคุยกัน นะครับผมเนาะแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะนำมาทยอยพูดคุยกันโอ้โหเดี๋ยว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 นะครับผมเราเราเรามีพูดอะไรบ้างนะความถูกต้องใช่ไหมความชัดเจนความน่าสนใจนะครับผม อ่าโดยโดยความน่าสนใจเนี่ยก็จะแบบว่ามีมีมีหลายตอนเหลือเกิน นะครับผมมีหลายตอนมากๆเลยนะครับในในในเรื่องของเอ่อความน่าสนใจที่จะ ดึงเอาศักยภาพของแขกรับเชิญมาใช่ไหม เรื่องเอฟเฟกต์นะครับผมหรือแม้แต่เนื้อหาเนื้อหาที่มันแบบว่าเอ้ยมันต้องแบบว่าฟังแล้ว ให้ให้ให้มันดูแล้วแบบว่าเออมันมันมันมีอะไร มันมีอะไรนิดนึง นะครับ ให้มันดูแล้วแบบว่าเอ้ยเราเราเราชูประเด็นเรื่องนี้นะเป็นแบบว่าเป็นจานยักษ์จานใหญ่ นะครับผม ก็ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดในสิ่งที่เราพูดได้ก่อนดีกว่านะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยว สัปดาห์ต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้น้องชายของผมเนี่ย มาพูดให้ฟัง นะครับผมซึ่ง อาจจะให้น้องเขาพูดยาวๆหรืออาจจะ มีไอซ์อยู่ในรายการเดี๋ยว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 จะต้องพิจารณากันเป็น รายๆไปนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องพูดคุยกับน้องเขาด้วย นะครับอ่ะแต่เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงถึงเรื่องความถูกต้องนะครับก่อน เพราะว่า ตลอดระยะเวลาที่ไอซ์จัดรายการมาเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรายการ ไอซียูหรือแม้แต่รายการมุมมองใหม่กับโลกใบเดิมที่เคยจัดเนี่ยนะครับก็บอกตามตรงว่าไอก็จะเป็นคนคุมเนื้อหาทั้งสิ้น <laughs> เอ้ย ฟังฟังแล้วมันน่าขำตรงนี้ว่าเออทำไมทำไมไม่ใช่รายการฉันนะแต่ทำไมฉันต้องมานั่งคุมอ่ะเอาเป็นว่านั่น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 เป็นเรื่องในอดีตนะครับ ความถูกต้องก็คือว่า เราเนี่ย นะครับผม บางครั้งบางทีอ่ะ บทมันมีนะครับเนื้อหาบางอย่างที่เรา ทำหัวข้อหัวข้อเอาไว้อ่ะมันมาแต่บางครั้งบางทีอ่ะในเรื่องของการยกตัวอย่างประกอบนะครับบางทีอ่ะ เราก็ไม่ได้เตรียมกันไว้ นะครับ <coughs> นะยิ่งโดยเฉพาะในรายการที่เราจัดกันหลายๆคนเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคนที่ตัดต่อ แน่นอน อันดับแรกที่เราจะต้องตัดต่อก่อนไม่ใช่ว่าเราจะตัดต่อว่าเราจะดึงเนื้อหาอะไรขึ้นมาชูแต่ความถูกต้องทั้งเทปนั้นคืออะไร นะครับผมเรา ตัดต่อนี่มันก็หลายกระบวนการนะคุณ เราต้องตัดต่อความถูกต้องก่อนนะครับคนนี้พูดถูกไหมอ่ะคนนั้นพูดถูกหรือเปล่าซึ่งไอ้ถูกไม่ถูกเราจะดูเราจะรู้ได้ยังไงเราก็ต้องไปคุยกับคนที่จัดนั่นแหละพี่พี่นำเสนอเรื่องนี้พี่พี่พี่ไปเอาแหล่งข้อมูลมาจากไหนไปเอาซอสมาจากไหนนะครับหรือ เอ่อพี่ไป พี่ไปพี่ไปพี่ไปรู้มันได้อย่างไรอะไรแบบนี้ครับหรือว่ามันถูกต้องแค่ไหนอะพี่นะครับซึ่ง แน่นอนว่า เรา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 เองเราเราต้องมีการพูดคุยกันนะแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เราก็ต้องไปดูก่อนว่าเอ้ยในแหล่งข่าวอื่นๆใดๆก็ตามที่เราแบบพอจะรู้ข้อมูลอะแหล่งข้อมูลใดๆอย่างเงี้ยมันมัน อ่ามันถูกไหมถ้ามัน เอ่อไม่ถูกก็โอเคเราก็ตัดออกไปแต่ถ้าเกิดมันถูกนะครับก็ถือว่าดีไปนะครับก็คงไว้แต่ถ้าเกิดไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจลบทิ้งเลยครับไม่แน่ใจเราลบทิ้งเราอย่าไปโพสต์เพราะว่าเราเราโพสต์โดยที่เรา ไม่ไม่รู้เนี่ยนะครับหรือไม่แน่ใจเนี่ยไม่ได้บาปนะครับบาปทั้งคนฟังบาปทั้งคนพูดโดยเฉพาะคนฟังเนี่ยเขาเอาไปบอกต่อไงนะครับมันก็จะบาปกันไปกันมากันไปกันมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆ นะครับผมนั่นคือสิ่งที่นั่นคือสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง นะครับ ความจริงนะครับความจริงความจริงมันต้องมีนะเออความจริงเนี่ยคือความถูกต้องกับความจริงมันมันมันอาจจะไม่ไม่ ไม่เหมือนกันนะคือความถูกต้องคือ ในในในช่วงระยะเวลานั้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง นะครับแต่มันอาจจะไม่จริงก็ได้นะมันอาจจะแบบว่าไม่จริงเลยอ่ะมันไม่ใช่ความจริงอะไรมันเนี้ยครับ อ่านะครับบางทีความจริงก็อาจจะไม่ใช่ความถูกต้อง นะครับ ความถูกต้องความถูกต้องเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เออจะเอามาให้นิยามเนี่ยในเวลาเนี้ยก็คงจะแบบน่าปวดหัวดีเนาะ เอาเป็นว่าคือความความความถูกต้องบางครั้งบางทีอ่ะคือมันเป็นความถูกต้องที่กลุ่มนั้นเขาได้แสดงฉันทามติกันแล้วว่าเนี่ยมันถูกต้องแต่มันอาจจะไม่จริงก็ได้อาจจะไม่เป็นสัจธรรมมันอาจจะไม่ได้เป็น เอ่ออะไรที่มันแบบว่ามันดูมันมันมันน่าจะเป็นแบบ make sense อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ฉันทามติเขาว่ามาอย่างนั้นก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับความจริงเราก็ต้องเราก็ต้องเราก็ต้องดูเลยนะว่าไอ้ความเป็นจริงเนี่ย ในสิ่งที่เขาแสดงความคิดเห็น นะครับว่ามันถูกต้องเออนะครับถ้าได้เห็นภาพมัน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 เป็นอย่างไรถ้าเกิดมันดูแล้วมันอืมมันเป็นการแสดงความคิดเห็นที่มันไม่จริงเลยอะอะไรแบบนี้เราก็อาจจะแบบว่าตัดทิ้งมันไป นะครับ อ่า ก็ต้องก็ต้องก็ต้องทำแบบนี้ก่อนนะครับ ทีนี้พอเราตัดต่อนะครับผมกันในเรื่องของกันในเรื่องของความถูกต้องความจริงอะไรใดๆกันแล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนเราค่อยมานั่งตัดเนื้อหา นะครับค่อยๆมานั่งตัดเนื้อหาว่าเราจะดึงเนื้อหาอะไรที่มันแบบว่าเฮ้ยมันดูแล้วแบบว่ามันน่าสนใจมันน่าจะชูเป็นประเด็นอะไรขึ้นมาซึ่งสัปดาห์หน้าเราจะมาคุยกันแล้วกันเนาะสัปดาห์หน้าเรายังไม่เอาน้องชายมานะอ่าแต่ว่าอ่าแน่นอนเดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกันแน่นอนว่าเอ้ยเออ เราจะพูดคุยกับน้องชายคนนี้นะครับในเรื่อง ในเรื่องใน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 เรื่องการตัดต่อแน่นอนโดยเฉพาะในเรื่องของ เอ่อความชัดเจนในเรื่องของความน่าสนใจที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเนื้อหา นะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาในในเรื่องการชูประเด็นนะครับเพราะว่าเอ่ออันนั้นอะโดยมากเราเราจะเป็นคนทำมากกว่า นะครับอ่ะนะครับแล้วก็เอ่อโปรแกรมโปรแกรมใดๆที่จะมาตัดต่อนะครับผมเอ่อมัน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 ใช้โปรแกรมอะไรบ้างก็เดี๋ยวก็ค่อยคุยกันในโอกาสถัดๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ไอซ์และรายการ ไอซ์ซียู ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับจนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ทุบกระดูก